Good morning Bangkok อีกรอบค่ะ <laughs> มามามาสวัสดีซุมมันผัวบ่ฮักซุมกองแตกซุม FC ตัวยงอีกรอบเด้อค่ะเด้อจากดาวอังคารเนาะค่ะเนาะ อันเหลาต่อบ่ทันจบ <laughs> มามาผู้ใดอยากใส่ใจ <laughs> ใครอยากใส่ใจก็มาเด้อค่ะเด้อมาฟังต่อเนาะค่ะเนาะเหลาบ่ทันจบ มันบ่สุดมันบ่สุด <laughs> มันจุดปุดโพด อันขอเว้า ต่อไปจากคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นแค่จำนวน600,000เนาะค่ะเนาะสองผัวเมียขี้ต้มขี้ตั๋วสองโตนี่เนาะค่ะเนาะอีควายตู้บักควายตู้ อีขี้บาปกับบักขี้บาปเนาะค่ะเนาะอีทรพีบักทรราชเนาะ จำนวนที่มันเอาจากคุณป้าไป 1.3 เนาะค่ะเนาะ 1.11 1.1ขอโทษค่ะ1จุด เกือบแสนเนาะค่ะเนาะ1จุดเกือบแสนเนาะ1จุดเกือบแสนนะคะเนาะ อันบ่แม่น10,000เด้อ1ล้าน <laughs> 1ล้านจุดอันเกือบแสนเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็สิรู้อยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับอันค่าเสียหายเนาะค่ะเนาะบ่ได้เกี่ยวกับค่าเสียหายอันนี้เว้านิทานเด้อเว้านิทานบ่ได้เอ่ยชื่อไผ ในช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะพอหลังจาก เอาบ้านไปเนาะค่ะเอาสุสานของมันไปขายเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่รู้คุณป้าเพิ่นก็บ่รู้โอเคพวกมันก็ทำตัวปกติเนาะค่ะเนาะ ทุกคนคงสิจำได้ตอนที่มันมีคดีเนาะค่ะเนาะมันมีคดีกับ อันพี่หมอเฮาเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเด้อพี่หมอ จำนวนเงินนั่นก็ของคุณป้าเพิ่นเด้อค่ะเด้อแล้วก็มีอีกของผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะสาวอันหนึ่งขอบ่เอ่ยอนุญาตถึงเพิ่นทุกคนพอสิรู้นะคะเนาะก็คือระยะเวลาที่ มันสแตกหรูอยู่สบายแล้วที่ช่วงที่มันไปเอา อันลงไปเอารถเนาะค่ะเนาะอีหมอนเงินที่มึงนั่งเครื่องบินไปนะเงินคุณป้าเด้ออีสันดานซัวอีเฒ่าฮะอีเฒ่าซัวอีสันดานอีบ่รู้จักบอกสอนลูกเต้านะมึงมาด่าคนอื่นว่าพ่อแม่เขาบ่บอกบ่สอนอีสัตว์นะพ่อกับแม่มึงอะล่ะบ่บอกบ่สอนนะท่านบอกคันสอนมึงมึงคงบ่มาหาต้มตั๋วเงินคนนะกูสิบอกให้ ซัวเนี่ยก็สุดแล้วอยู่แต่มึงหั่นล่ะนะเฮ็ดให้สังคมเดือดร้อนหลอกลวงเงินคนนะแดกแล้วก็ขี้ออกว่าซั่นว่า เนรคุณพ่อเนรคุณแม่อันแหกหอยให้ผู้ชายบ่ได้ฮอดค่าดองอีสันดานซัวนะพ่อตายก็บ่ไปมีแต่มึงนั่นล่ะนะบอกมาบอกคนว่าออกมาจากหีหมามีแม่เป็นหมาบ่แม่นแม่เจ้าของแล้วก็แม่จากแม่มึงเอามึงไปขายอีสันดานซัวอีหมาตัวใดนะแม่นสาบานมึงก็ตายตายถิ่มซื่อๆล่ะสูน่ะอีตอแหลเว้าหยังเว้าหยังก็จำบ่ได้นะบ่มีผู้ใดเขาซัวคือมึงดอกออกมานั่งหาต้มหาตุ๋น เงินคนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนั้นนะ ออกมาอวดรวย ออกมาบอกคนว่าเงินบ่อึดบ่อยาก เสื้อผ้าซื้อให้ลูกแพงๆ พากันไปแดกข้าวร้านอาหาร ไปเช่ารีสอร์ท ไปเที่ยว ขี่เครื่องบินจั่งซั้นจั่งซี้ เอาเงินไปออกรถ สรุปแล้วต้มตุ๋นเขาเจ้ามาเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเงินหัวปอดมันดอก กะหังว่าอยู่เนาะค่ะเนาะ ยอดวิวส่ำนั้นมันด่าคน มันด่าคนหยาบคาย มันสิได้เงินได้ทองอยู่บ่ เฮาก็พากันสงสัยอยู่เนาะค่ะ บัดใดแท้แม่นไปต้มไปตั๋วเงินคนเฒ่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอ้ย พวกสันดานหมา เพิ่นอุตส่าห์ซอยนะ ชีวิตมึงถึงเป็นแบบนี้ไง แล้วกูบอกนะ ถึงมึงสิบ่มีเงินมีทองมาคืนเพิ่นนะ มึงก็สิได้ไปสแต็กข้าวนะ กูสิบอกให้ มึงสิได้ไปสแต็กข้าวแดงแกงร้อนอยู่พุ้นนะ อยู่ฟรีกินฟรีพุ้นนะ อีสันดานชั่ว มึงบ่ต้องมาท้าดอกว่าเขาเฮ็ดบ่เฮ็ด เขาเฮ็ดแน่นอน คนแบบมึงน่ะ เวรกรรมน่ะมันนำอยู่แล้ว แต่มันบ่ทันใจ มันบ่สะใจ มันต้องเอากฎหมายเข้าซอยนำ อีสัตว์นะ ซุมต้ม ซุมตั๋ว ซุมหลอกลวงคน ซุมขอทำนาบนหลังคนนะ ซุมเนรคุณ ซุมขายพ่อขายแม่แดก ขายครอบขายครัวแดกนะ อยู่หรูกินสบายที่ไหนได้ไปต้มไปตั๋วเงินหลังบ้านเพิ่นมา เฮ้ย พวกขี้โกง ประณามมันคักๆ โลดค่ะ เฮาบ่ต้องไปอาย เฮาบ่ต้องไปย้าน ถ้าเฮาเฮ็ดความยุติธรรม ถ้าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเนาะ ซุมขี้โกง ซุมเป็นภัยสังคม สูนั่นล่ะภัยสังคมแท้นะ พวกกูน่ะมีหน้าที่ขยี้นะ บ่ต้องมาสนใจ มึงบ่ต้องมาทำเป็นฮักประเทศไทย ทำเป็นเว้าคนแบบมึงนะ อีสันดานมันตายเพราะปากนะ คนเฮาสิเป็นจั่งใดมันก็แล้วอยู่แต่ปาก มึงบ่ต้องมาเรียกร้องคะแนนความสงสารดอกค่ะ พวกกูบ่มี พวกกูมีแต่ตีนให้มึงค่ะ อีสัตว์นะ บ่ต้องมาทำเป็นฮักประเทศไทย บ่ต้องทำเป็นฮักลูกฮักเต้าดอก คันมึงฮักโตมึง มึงฮักลูกฮักครอบฮักครัวมึง มึงคงบ่ปากหมาไปหาด่าพ่อด่าแม่คน จนเฮ็ดแม่มึงคือกัน อีเฒ่าเด้อ แม่มึงรับรู้รับเห็นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นสูต้องรับผิดชอบไปด้วยกัน กับบักแมงดาขาเป๋ บักหน้าหีเด้อ บักสันดานชั่วนะ โดยที่เอาอีต่างดาวสถุนคนนี้มาทำมาหาแดก มาต้มมาตั๋วคน สูต้องใช้รับเวรรับกรรมต่อไป อันนี้แค่เริ่มต้นเด้อ กูสิบอกนะ เดี๋ยวกูมาจัดมึงชุดใหญ่